ทุกคนโบกไม้โบกมือได้นะคะ เป็นวิดีโอค่ะ เย้
สวยมากค่ะ
support น้องเขาหน่อย มา ร่วมร่วมรายการ ใช่ เดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าเปิดโทรศัพท์ก็เปิดให้เขาหน่อย
สำหรับช่วงต่อไปนะคะก็ ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนาะของโชว์ของ PiXXiE นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ พวกเราสนุกมากหวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนที่พวกเราสนุกนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ
ขอบคุณที่สำคัญเลยขอบคุณ MoveOn มากๆนะคะที่ ใจดีพาพวกเราเจอกับทุกคนเยอะๆแบบนี้นะคะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอจริง ๆ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ ได้เจอเราครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเคยฟังพวกเรา PiXXiE นะคะ ก็ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยมากๆเลยค่ะ ก็ หวังว่าจะได้เจอกันอีกหลาย ๆ ครั้งนะคะสำหรับทุกๆ คนเลย ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
เอาล่ะ